คุณผู้ชมครับ Cooking Trend ของเราในวันนี้นะครับ เรามีตัวอย่างของคนคู่หนึ่งนะครับ ที่ประสบความสำเร็จในความรัก แล้วเขาก็ดูแลรักษาสุขภาพชีวิตรักของเขายืนยาว แล้วก็ดูน่าอิจฉาน่าอิจฉามานั่งอยู่กับเรานะครับ พร้อมกับคุณหมออีกหนึ่งท่าน ยังไงก็คงต้องขอกล่าวคำว่าต้อนรับคุณก้อย แล้วก็พี่ทองขาวและคุณหมอโอ๊ตนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ อิจฉาพี่ทองขาวนะ มีเคล็ดลับอะไรในการดูแลตัวเองให้มันดูสวยงาม แล้วก็คลองรักยืนยาวบ้างแล้วแชร์กันหน่อยสิคะ
ก็ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะครองรักกันแบบนี้เนี่ยนะคะ ทุกคนย่อมมีปัญหาค่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่ไม่ดูแลตัวเอง เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบทำกับข้าวชอบทำกับข้าวเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กินสิคะพอกินไปมันก็เริ่มออก แล้วด้วยช่วงนั้นน่ะความรักมันก็ราบรื่นดีนะคะ ในช่วงแรกมันราบรื่นดีทำอาหารกินไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ไม่ดูแลตัวเองปล่อยเนื้อปล่อยตัว
ทีนี้ก็พะโล้ไม่รู้ตัวเลยเพลเลยสิ
โอ้โหไม่รู้ตัวค่ะเพลเลยทีนี้เนี่ยพี่เขาเขาก็เริ่มแบบว่าเอ๊ะยังไงคะเพราะว่าดูแขนหนูสิใหญ่มากโอ้โหแฟนเราพูดแบบนี้ว่าแขนเราใหญ่มากเราก็เริ่มรู้สึกจะทำยังไงดีเราก็ไปแอบลดด้วยวิธีการอดอาหารช่วงที่เราอดใช่ไหมคะแล้วช่วงที่เรากินเนี่ยมันจะกินเพิ่มปริมาณไปเรื่อยๆ
ใช่
คือมันแบบแย่มาก
อดมื้อเย็นนะคะเช้ากับกลางวันกินอย่างกับพายุเลย
โอ้โหกินค่ะบาง
พอรู้ตัวว่าเดี๋ยวเย็นจะไม่ได้กินกินใหญ่เลย
ไม่แล้วบาง <laughs> มื้อเนี่ยก็จะบอกว่าช่วงเย็นเราไม่ทานใช่ไหมคะเราก็แบบโอ้ยไม่ไหวแล้วก่อนนอนก็นอนไม่หลับไปแอบกินมื้อดึกอีกโอ้โหอันนี้สุดยอดมากก้อยก็เลยอดอาหารไม่รอดแล้วไว้ก่อนละกันกินยาระบายค่ะอาจารย์รู้ไหมว่าก้อยกินยาระบายหนักถึง8 เม็ด
อุ้ย
ถ่ายเป็นเลือดค่ะ
โอ้ยระวังมันลงมะเร็งลำไส้อ่ะ
ก็นั่นไงคะก็คิดได้ว่าอุ๊ยจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าก้อยก็เลยหยุดไปเลยยาระบายเสร็จปุ๊บเนี่ยก้อยก็ไปเข้าคลินิกค่ะเข้าคลินิกนี้ออกคลินิกนู้น
แพงนะคะ
แพงค่ะแล้วไม่พอค่ะอาจารย์คะหน้ามืดเวียนหัวเหมือนจะเป็นลม
ใช่ทุกวิธีใช้ไม่ได้หมดเลย
สรุปทุกอย่าง ทุกวิถีทางใช้ไม่ได้ก้อยก็เลยเริ่มท้อแล้วพี่ขาวก็บอกว่าเอางี้ละกันเดี๋ยวจะลองไปถามดาราเขาให้
ค่ะ
พี่ขาวก็ไปสืบสอบมาให้เขาบอกว่าไปเจอมาละเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักกับดร.โอ๊ตดร.โอ๊ตก็บอกว่าคุณลืมเรื่องเก่าๆของคุณไปก่อนเลยนะเดี๋ยวผมจะให้คุณทานตัวถังเช่าก้อยก็เริ่มเลยค่ะสตาร์ทไปปุ๊บก้อยบอกเลยว่าเรากินให้มีระเบียบวินัยยังไงมันก็เห็นผลเหมือนที่ก้อยเนี่ยค่ะอันนี้เป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้
นี่นานไหมครับกับเธอจะเช้งกระเดะแบบนี้
ก็ระยะหนึ่งอะค่ะอาจารย์มันขึ้นแล้วแต่ว่าแต่ละบุคคลไม่ถึงค่ะก็บอกเลยว่าไม่ถึงประมาณนั้น
สักครึ่งปี 3 เดือน อ๋อ ตายแล้วอาจารย์ Yingsak เคยได้ยินนะเขาบอกว่าถังเช่าเนี่ยมันเหมือนเจียโป้คือกินแล้วบำรุง
ใช่แล้วครับมันไปบำรุง แต่มันบำรุงเนี่ยบำรุงทั้งร่างกายบำรุงสมรรถภาพ เรานำความรู้นี้มาประยุกต์ใช้กับคนที่มีปัญหาเรื่องรูปร่างและน้ำหนัก
มันก็ต้องเลือกไหมคะว่าถั่งเช่านั้นต้องสะอาดไหมแล้วเขาก็ดูแลดีหรือเปล่าบางคนปรุงไม่เป็นก็ไม่ได้ประโยชน์จากถั่งเช่าตรงนั้นน่ะ
ถูกต้องครับในกรณีที่เรานำมาใช้ตรงนี้เราถึงนำเอาถั่งเช่าไปสกัดได้ผลลัพธ์ที่แน่นอนมีสารสำคัญที่แน่นอนนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่าอย่างคนที่ไม่ชอบแล้วมีปัญหาเรื่องรูปร่างน้ำหนักเนี่ยทานแล้วก็ช่วยทำให้เราทานอาหารที่พอดีกับความต้องการของร่างกายพอทานแล้วพอดีกับความต้องการเขารู้สึกอิ่มแล้วเขาทานไม่ต้องการทานต่อแล้ว
อยู่อุ้ย
ผู้ชายก็กินได้
ใช่ครับ
เหรอคะ
ลองถามพี่
ค่ะ
เออ
ทองขาวดูก็ได้ทานแล้วเป็นไงบ้าง
พี่ขาวก็กินอยู่ค่ะตอนนี้
เออเป็นยังไงอะพี่
จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่อาจารย์เห็นตอนนี้อะฮะ คือ สมัยก่อนเราก็บ้าพลังเนาะ
ค่ะ
เราก็ออกกำลังหรือเล่นบู๊เล่นอะไรอย่างเงี้ยพอ
เล่นแต่บทบู๊
หลังๆก็ไม่ค่อยได้บู๊เท่าไหร่ก็จะสั่งลูกน้องซะมากกว่าเราก็ปล่อยตัวเราก็อ้วนโดยไม่รู้ตัวเริ่มมีพุงพอมีพุงเพื่อนก็ทักเฮ้ยเหมือนอาแปะเลยอะไรงุ้นงี้อะไรเราก็ตอนแรกก็ยังไม่เท่าไหร่พอทักมากๆเข้ามากๆเข้าไอ้ดูโอ้โหดูในกระจกเออไม่ไหวแล้วเว้ยก็เลยนึกขึ้นได้ก้อยเขาทานอยู่ก็เลยถามอาจารย์ว่า ไอ้ตัวถั่งเช่าเนี่ยผู้ชายทานได้บ้างอาจารย์บอกสบายมากเขาไม่เกี่ยงเพศผมก็เลยจัดการซะ
ก้อยอะเธอได้ของแบบนี้มาเธอฉันว่าเธอต้องเสียเงินไปเยอะแน่เลย
ไม่เลยค่ะไม่แพงเลยอาจารย์ก็บอกเลยว่าชีวิตเราดีขึ้นชีวิตเราเปลี่ยนจริงๆค่ะก็ต้องบอกแบบนี้ค่ะแฟนรายการท่านใดนะคะที่มีปัญหาเหมือนที่ก้อยเล่ามาตั้งแต่ต้นเนี่ยก้อยบอกเลยวันนี้คุณสามารถที่จะโทรเข้ามาปรึกษาเราได้
เออคุยถามทุกอย่างได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะโทรเข้ามาปรึกษาเราได้ค่ะที่1577นะคะหรือคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจค่ะวันนี้ถั่งเช่าคอนฟิดินเซ็ตปกติ 2,990 บาทพิเศษ 1,990 บาทและ30 สายแรกที่โทรเข้ามานะคะเรามีฟรีให้อีก1เซตด้วยคุ้มมากค่ะอาจารย์
อุ้ย
คือเท่ากับว่าได้2เซตจ่ายเพียง 1,990 บาท30 สายเท่านั้นนะคะสำหรับแฟนรายการที่โทรเข้ามาที่1577 ค่ะย้ำนะคะ 4ตัวเท่านั้นนะคะ1577
อื ม
โทรเข้ามาเลยค่ะบอกเลยว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนชีวิตคุณจะพลิกความรักคุณจะดีความรักคุณจะแน่นแฟ้นก้อยกับพี่ขาวเนี่ยเมื่อก่อนตอนคบกันสักประมาณ 4-5 ปีนี้โอ้โหรู้สึกว่าชีวิตเริ่มพังเริ่มแย่แล้วเพราะเราไม่ดูแลตัวเองตอนนี้จะบอกว่า12 ปีแล้วนะคะ
ว้ายเหมือนเพิ่งรักกันใหม่ๆละสิ
แล้วทุกวันเนี่ยคือวันที่แบบ
อื
puppy love ของเราอายุไม่เกี่ยวค่ะเรา
ม
puppy love ได้เพราะว่าเรามีความสุขชีวิตเรา happy หุ่นเราก็ดีเราอยากจะใส่อะไรก็ใส่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บอกเลยค่ะว่าใครที่สนใจนะคะรีบโทรเข้ามาเลยที่1577ค่ะ30สายแรกเท่านั้นนะคะ Confidence Set ค่ะ 1,990 นะคะ เราแถมฟรีให้อีก
ค่ะ
โอ้โห ได้ 2 เซตแบบนี้ถูกมากน้อยมากชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะ
ถูกมากแล้วแหละนะ
ก็จะบอกเลยคุณลองพลิกฝ่ามืออย่างนี้นะคะ ชีวิตเนี่ยมันพลิกแบบ
ค่ะ
เห็นชัด
โอเค วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหนุ่มสาวคู่นี้มากๆ แต่สำหรับคุณหมอโอ๊ตนะประเดี๋ยวหลังจากรายการนี้เสร็จแล้วอาจารย์ Yingsak อยากคุยกับคุณหมอโอ๊ตสองคนส่วนตัวเรื่องการดูแลสัดส่วนแล้วล่ะ ต้องขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์
ะ แต่สำหรับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับ ช่วงหน้าเรามีอาหารฟิวชั่นเก๋ๆรอคุณผู้ชมอยู่นะครับ
กลับมาพบกันในช่วงโกกิโก Delicious วันนี้เราจะมาพร้อมกับเมนูอาหารทานเล่นแสนอร่อย ลูกชิ้นปลาหมึกกับน้ำจิ้มมะขามครับ ขั้นตอนแรกเราต้องผสมเนื้อปลาหมึกบด กับเนื้อปลากรายบด มันหมูบด พริกชี้ฟ้าสับละเอียด แครอทสับละเอียด ก้านขึ้นฉ่ายซอยเข้าด้วยกัน แล้วก็มาปรุงรสด้วยผงปรุงรสไก่ เกลือป่น น้ำตาลทราย น้ำมันงา ไข่ขาว และแป้งประกอบอาหาร นวดผสมให้เข้ากันครับ ปั้นลูกชิ้นปลาหมึกเป็นก้อนกลม ชุบด้วยเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิให้ทั่วนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นจนร้อน ใช้ไฟปานกลาง ทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักไว้บนกระดาษซับน้ำมัน ส่วนการทำน้ำจิ้มก็ไม่ยากเลย เพียงผสมน้ำตาลทราย กับน้ำมะขามเปียก เกลือป่น และพริกขี้หนูสับ นำขึ้นตั้งไฟจนเดือด จึงยกลงครับ วางลูกชิ้นปลาหมึก ตักน้ำจิ้มใส่ภาชนะสำหรับเสิร์ฟ รับประทานคู่กับผักได้เลยครับ